เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันเช่นเคยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในเกม Creature of Sonaria นะครับเมื่อวันศุกร์นะเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ทำการปล่อยการอัปเดตนะครับภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับมาเร็วกว่าปกติ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมารีวิวนะครับหรือว่ามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตนะครับเร็วกว่าปกติ หนึ่ง วันนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยมักจะอัปเดตเวลาประมาณอ่าตีห้าถึง สิบโมงเช้าของวันเสาร์ใช่ไหมแต่ว่านะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตนะในวันศุกร์นะเวลาเนี่ยนะครับประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนั่นเองนะครับผมก็แบบเออนั่งเลื่อนๆฟีดอยู่เนี่ยนะครับก็งงเลยนะอยู่ดีๆเนี่ยรูปโปรไฟล์ของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็ได้เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับก็เลยเข้ามาดูเออนะครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับซึ่งนะครับสาเหตุที่เขาเนี่ยได้ทำการอัปเดตเร็วกว่าปกตินะเนื่องจากนะผมคิดว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวกิจกรรม The Game นะครับของทาง Roblox ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งเอ่อทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาเลยคิดว่าไหนๆก็ต้องทำการอัปเดตกิจกรรม The Game ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็เลยใส่การอัปเดตเนี่ยนะครับเข้ามาในเกมพร้อมกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเป็นการอัปเดตนะครับทั้งในเกม Creature of Sonaria นะแล้วก็ทำการอัปเดตกิจกรรม The Game ตรงนี้เนี่ยนะครับเข้ามาภายในเกมด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเรานอกเรื่องมามากพอแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ที่เรามารีวิวกันในวันนี้ดีกว่านะครับโดยเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่นะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะเพียงตัวเดียวนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าตัวละครใหม่ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกิจกรรม The Game นะครับของทาง Roblox แม้แต่อย่างใดเลยนั่นเองนะโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับในหมวด mission รายเดือนนะครับของทางเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มีชื่อว่า Aqoxturumox นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมขอเรียกเจ้า Aqoxturumox เนี่ยนะครับว่าเจ้า Aqox ละกันนะเพื่อความง่ายนะแล้วก็ ลิ้นเนี่ยนะครับจะได้ไม่พันกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับสำหรับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อยู่ในหมวดนะครับ Monthly Mission นั่นเองนะครับหรือว่าตัวละครรายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนะในการได้รับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Aqox ได้นะครับจากการทำ mission นะครับรายเดือนของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับโดยเข้าไปที่ mission นะครับแล้วก็กดตรง time ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ Monthly Mission ตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเงื่อนไขนะครับของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับ creature ที่อยู่ในหมวด Monthly Mission ตัวอื่นเลยนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับเจ็ดเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเอ่อซึ่งเอ่อผมจะพูดถึงดีไหมพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะนะครับสำหรับเจ็ดเงื่อนไขเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับเงื่อนไขแรกนะครับให้เรามี creature ภายในเกมเนี่ยนะครับมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเงื่อนไขที่สองนะครับให้เราเนี่ยทำการ login ติดต่อกันนะครับทั้งหมด เจ็ด วันนะครับเงื่อนไขที่สามให้เราทำการสุ่มนะครับตู้ session กาชาหรือว่า boosted กาชาทั้งหมดเนี่ยห้าครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ สี่ ให้เราทำการขายนะครับหรือว่าทำการรีไซเคิลสปีชีส์ของ creature ตัวใดก็ได้นะครับทั้งหมดเนี่ยสามสิบ ตัวด้วยกันนะครับห้านะครับให้เราเนี่ยทำการสร้างรังนะครับแล้วก็ชวนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นลูกนะครับหรือว่าเข้ามาอยู่ในไข่ของเราเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับหกให้เราเนี่ยทำการหาเจ้าตัว Explorer Token นะครับหรือว่าเหรียญกาชานะครับใน map Sonaria เนี่ยทั้งหมด สามสิบ เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับให้เราเนี่ยนะครับทำ Creature Mission เนี่ยนะครับทั้งหมด ห้าสิบ Mission โดยต้องเป็น Mission ที่ไม่ซ้ำกันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำเสร็จทั้งหมด เจ็ด ภารกิจแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับสปีชีส์ของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมาครอบครองเลยนั่นเองนะครับแต่มีวิธีนะสำหรับเพื่อนๆที่นะครับขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจเนี่ยเพื่อนๆสามารถกด unlock ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการ skip mission นั้นๆนะครับหรือว่าจะทำการ unlock ใหญ่นะเพื่อเป็นการ skip mission ทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ในการ skip เนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ full mission token นะครับหนึ่งเหรียญในการ skip นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งราคาของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจไปนั่งเติม Robux แล้วก็ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจนะครับยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop X แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจขี้เกียจที่จะไปนั่งเติม Robux แพงๆเนี่ยนะครับลองเข้าไปดูในเพจได้แล้วกันนะครับลิงก์เพจเนี่ยนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Aqox นะครับหรือว่าตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Aqox กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Aqox เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับค่า stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีหรือว่า เจ็ดสิบ นาทีนั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ speed ในการว่ายน้ำเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง แล้วก็ในการว่ายน้ำแบบเร็วเนี่ยนะครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Aqox นะครับก็จะบอกว่า Aqox เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีนิสัยรักสงบนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มักจะดูแลกันและกันเนี่ยนะครับอย่างดีเลยนั่นเองนะครับโดยหากมีผู้คุกคามนะครับหรือว่าฝูงของมันเนี่ยนะครับถูกโจมตีเข้าเนี่ยนะครับพวกมันเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะปกป้องฝูงของพวกมันเนี่ยนะครับด้วยชีวิตเลยนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะครับหรือว่าที่มาของเจ้า Aqox นะครับที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับตรงบริเวณส่วนหัวตรงนี้นั่นเองนะครับโดยเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีเขาแหลมนะครับงอกออกมาตรงกลางบริเวณหน้าผากนั่นเองนะครับส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าเรียบๆแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีแบบเหมือนเป็นก้อนหินอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่มีเลยฮะตรงหน้าผากของเพศเมียเนี่ยนะครับจะเป็นแบบหน้าเรียบๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็จะแตกต่างจากเพศผู้นะครับที่จะมีเขาแหลมงอกออกมาแบบนี้นะครับเพิ่มความดูดุร้ายนะครับดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียนะของเจ้า Aqox นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรานำเจ้า Aqox เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดนะครับอย่างไรบ้างและความสามารถของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Aqox นะครับหรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยเจ้า Aqox ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น Creature นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Aqox เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น Creature นะครับประเภท Aquatic นั่นเองนะครับแต่ว่าสามารถที่จะอาศัยอยู่บนพื้นดินหรือว่าบนบกได้นั่นเองนะครับเนื่องจากระบบการหายใจของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่มีระบบการหายใจเนี่ยนะครับแบบพิเศษเลยนั่นเองนะครับทำให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับสามารถที่จะอาศัยอยู่บนพื้นดินเนี่ยนะครับได้เป็นระยะเวลาพักใหญ่ๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่เจ้า Aqox เนี่ยนะครับเป็น Creature นะครับที่ยังเป็นประเภทนะครับ Aquatic อยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผิวหนังนะครับหรือว่าพื้นผิวของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับยังคงต้องการความชื้นอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในการอยู่บนพื้นดินนะครับหรือว่าอยู่บนบกของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับจะไม่ได้มีปัญหานะครับทางด้านการหายใจแต่อย่างใดนะแต่ว่าจะมีปัญหาก็ตรงทางด้านผิวหนังนั่นเองนะครับที่ร่างกายนะครับหรือว่าพื้นผิวของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันยังคงต้องการความชื้นอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับอาจจะต้องลงน้ำนะครับเพื่อให้ผิวหนังของตัวเองเนี่ยนะครับได้รับความชื้นจากน้ำแล้วก็สามารถที่จะขึ้นมาอาศัยอยู่นะครับบนพื้นดินหรือว่าบนบกได้ปกติเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็นะครับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันจะเป็น creature ที่เหมาะนะครับแก่การเล่นใต้น้ำมากกว่านั่นเองนะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะครับอาศัยขึ้นมาอยู่ตามชายหาดหรือว่าเกยตื้นขึ้นมานะครับเพื่อล่าเหยื่อนะครับหรือว่าคุยเล่นกับเพื่อนได้ปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าต้องการใช้ชีวิตนะครับหรือว่าล่าเหยื่อจริงๆเนี่ยนะครับแนะนำให้อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับจะเหมาะมากกว่านั่นเองนะครับเนื่องจากความเร็วในการเคลื่อนที่นะของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับในขณะที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature นะครับที่แหวกว่ายนะครับไปในน้ำเนี่ยนะครับ ด้วยความเร็วที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนั่นเองนะครับแต่ว่ากลับกันนะถ้าหากว่าเราขึ้นมาบนบกเนี่ยนะครับด้วยความที่เจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันไม่มีขาในการเคลื่อนที่บนพื้นดินนะดังนั้นเนี่ยนะครับหากเจ้า Aqox เนี่ยนะครับขึ้นมาบนพื้นดินหรือว่าบนบกเมื่อไหร่นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับก็จะลดช้าลงไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเคลื่อนที่ได้อย่างเชื่องช้ามากๆเลยนั่นเองนะครับในขณะที่เจ้า Aqox เนี่ยนะครับอาศัยอยู่บนพื้นดินนั่นเองนะครับอ่านะครับซึ่งเจ้า Aqox เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเล่นได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับเนื่องด้วยขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับทำให้มีนักล่าเนี่ยนะครับน้อยตัวมากๆนะครับที่จะสามารถล่าเจ้า Aqox ได้นั่นเองนะครับบวกกับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับยังเป็น creature นะประเภท herbivore ด้วยนั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับรูปร่างใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยเป็น creature ประเภท herbivore นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอาหารหลักๆของเจ้า Aqox ในร่างวัยเด็กนะก็จะเป็นสาหร่ายนะครับรวมไปถึงพืชใต้น้ำต่างๆนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแหล่งอาหารของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมีค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนั่นเองนะครับทำให้การไปอยู่นะครับในร่างวัยเด็กของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอยู่ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งนะศัตรูตามธรรมชาตินะครับหรือว่านักล่าที่เราอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งในขณะที่เราเล่นเจ้า Aqox ในร่างวัยเด็กอยู่เนี่ยนะครับที่ผมคิดไว้เนี่ยก็น่าจะมีไม่กี่ตัวนะ Aegean Warden นะครับไซโรดอนนะแล้วก็อาราชิลอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวกแมกนาซีตัสอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับก็ไม่กี่ตัวนะครับเพื่อนๆที่จะเป็นผู้ล่านะที่จะสามารถล่าเจ้า Aqox ได้นั่นเองนะครับที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะล่าได้นะเพราะว่าด้วยขนาดตัวแล้วก็น้ำหนักตัวที่ใหญ่โตของเจ้า Aqox เนี่ยผมคิดว่าน่าจะต่อกรกับ creature เหล่านั้นได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็น creature ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ผู้ถูกล่าเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ยังมีแหล่งอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายชัดเจนนั่นเองนะครับแล้วก็กินอยู่ค่อนข้างง่ายนะครับบวกกับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเจ้า Aqox ยังมีความสามารถประเภท Active Ability นะครับอย่างความสามารถ Water Gale ที่สามารถใช้ได้นะครับตั้งแต่ในร่างวัยเด็กอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเจ้า Aqox ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Aqox ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับจะเท่มากแค่ไหนนะครับและความสามารถมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะ และนี่ก็คือเจ้า Aqox นะครับในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนสังเกตได้เลยนะว่าขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตแบบชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับดูดุดันนะครับแล้วก็ดูเท่ขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Aqox ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ศัตรูทางธรรมชาติของเจ้า Aqox ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยนะครับเราควรหลีกเลี่ยงการปะทะหรือว่าการต่อสู้กับ Aegean Warden นะครับแล้วก็ Magnacetus นั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันเป็น creature tier ห้าเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับขนาดตัวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากใช่ไหมแต่ว่าถ้าเทียบขนาดกันจริงๆเนี่ยนะครับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตพอๆกันกับเจ้า Aegean Warden เลยนะเพียงแค่เจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็น creature ที่มีรูปร่างเนี่ยที่ผอมเพรียวนะครับมากกว่าเจ้า Aegean Warden เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันมีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขนาดตัวของเจ้า Aqox เนี่ยจัดได้ว่าเป็นสัตว์น้ำนะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตนะครับเป็นอันดับต้นๆของเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆบวกกับด้วยความที่เจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันเป็น Creature ประเภท Herbivore นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเราไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปปะทะกับ Aegean Warden หรือว่า Magnacetus เนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปปะทะก็ได้นะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องล่าเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราหลีกเลี่ยงเจ้า Aegean Warden แล้วก็ Magnacetus ได้เนี่ยผมคิดว่าศัตรูทางธรรมชาติหรือว่าคู่ต่อสู้ที่เราต้องหลีกเลี่ยงเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวใดหน้าไหนเนี่ยนะครับผมก็มั่นใจเลยนะว่าไม่สามารถที่จะต่อกรกับเจ้า Aqox ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนในทางด้านรูปร่างหน้าตาของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเดาออกใช่ไหมว่าเจ้า Aqox เนี่ยมันเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับไดโนเสาร์มากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะต้องบอกงี้ว่าเจ้า Aqox เนี่ยมันเป็น creature ที่ได้รับ inspiration นะครับหรือว่าแรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่งนะที่มีชื่อว่า Plesiosaur นั่นเองนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้มานะเพราะว่าเป็นไดโนเสาร์นะครับที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าได้รับไอเดียนะครับในการสร้างมาจากเจ้า Plesiosaur มาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเพียงแค่ต่อเติมนะครับหรือว่าใส่ความเป็นแฟนตาซีนะครับของทาง Creature of Sonaria เพิ่มเติมเข้าไปอย่างปะการังต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเอ่อคล้ายๆกับโขดหินนะที่จะเกาะอยู่ทางด้านหลังของเจ้า Aqox นั่นเองนะครับก็ทำให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับดูแฟนตาซีนะครับดูเท่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในทางด้านการต่อสู้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเจ้า Aqox เนี่ยนะครับไม่น้อยหน้านะครับเจ้า Magnacetus แล้วก็เจ้า Aegean Warden เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าจากที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าผมเอ่อค่อนข้างมั่นใจในทางด้านการต่อสู้ของเจ้า Aqox พอสมควรเลยนั่นเองนะเพราะว่าจากที่ลองไปต่อสู้กับเจ้าโคลิมอนสตัมเนี่ยครับที่เรียกได้ว่าเป็น ตัวละครนะครับที่มีพลังโจมตีสูงมากๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะต่อกรกับเจ้า Aqox ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันจะมีจุดอ่อนนิดนึงนั่นเองนะครับก็ตรงที่นะครับ hitbox นะครับหรือว่าระยะการโจมตีของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันกะระยะได้ค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับต้องกะระยะการโจมตีเนี่ยนะครับให้มันพอดีกับส่วนหัวของเจ้า Aqox นั่นเองนะครับเพื่อนๆและด้วยคอที่ค่อนข้างยาวของเจ้า Aqox เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับกะระยะการโจมตีของเจ้า Aqox ได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่จะมาเล่นเจ้า Aqox เนี่ยอาจจะต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็กะระยะให้แม่นๆสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าการโจมตีเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับมันก็ถูกแก้มาด้วยความสามารถที่เจ้า Aqox มีอย่างความสามารถ grab หรือว่าความสามารถในการคาบศัตรูไว้ที่ปากนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ grab ศัตรูเอาไว้ที่ปากแล้วก็ทำการโจมตีใส่ศัตรูด้วยพลังโจมตีอย่างมหาศาลของเจ้า Aqox เลยนั่นเองนะครับอ่ะนะครับผมพูดมาตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆบางคนก็อาจจะเอะใจใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราพูดทางด้าน status ของเจ้า Aqox ไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Aqox เนี่ยมันมีพลังโจมตีอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ damage ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งนะครับซึ่งพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ damage สำหรับ creature ที่อยู่ใน tier ห้า หรือว่า tier Enormous เนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวนะครับที่มหาศาลของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Aqox เนี่ยจะสามารถกัดศัตรูนะครับด้วย damage สามร้อย damage นะครับต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับด้วย damage สามร้อย damage ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งเนี่ยผมมองว่า damage ของเจ้า Aqox เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยอะไรนะครับบวกกับความสามารถของเจ้า Aqox เนี่ยที่ผมต้องบอกว่าเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่จะเน้นสร้างสถานะต่างๆนะครับให้กับศัตรูที่มันโจมตีใส่เข้าไปซะมากกว่าความเสียหายตรงๆนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Aqox กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Aqox เนี่ยนะครับหลังจากที่มันเนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะสามารถสร้างสถานะอะไรให้กับศัตรูได้บ้างนั่นเองนะเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Aqox กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกนะครับคือความสามารถ Defensive Injury นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการป้องกันตัวของเจ้า Aqox นั่นเองนะโดยศัตรูนะครับที่มาทำการโจมตีใส่เจ้า Aqox เนี่ยนะครับจะมีโอกาสติดสถานะ Injury นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แต้มนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ Injury Attack นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเจ้า Aqox เนี่ยทำการโจมตีใส่ศัตรูหรือว่าใส่เหยื่อเนี่ยนะครับศัตรูหรือว่าเหยื่อตัวนั้นเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury นะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้มเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถ Block Injury หรือว่าความสามารถในการป้องกันสถานะ Injury อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับความสามารถที่สี่นะครับคือความสามารถ Strength in Number นะครับหรือว่าอธิบายง่ายๆสั้นๆเลยก็คือความสามารถในการรวมกลุ่มกันนะครับและยิ่งเจ้า Aqox เนี่ยนะครับอยู่ในปาร์ตี้หรือว่าในแพ็คด้วยกันมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับจะยิ่งทำให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับก็ตามประวัติความเป็นมาของเจ้า Aqox เลยนั่นเองนะครับก็เจ้า Aqox เนี่ยมันจะเป็น creature ที่ อยู่กันเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับและยิ่งมันรวมกลุ่มกันมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้มันเนี่ยนะครับแข็งแกร่งตามจำนวนของกลุ่มของมันเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ Keen Observer นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการมองเห็นสุขภาพร่างกายหรือว่าสถานะต่างๆของ Creature ตัวนั้นๆนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นค่า เอช พี นะครับและก็สถานะต่างๆของ Creature ที่อยู่บริเวณรอบๆตัวเราได้นั่นเองนะครับความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ Poison Attack นะครับหรือว่าความสามารถในการปล่อยพิษจากการโจมตีนั่นเองนะครับซึ่งศัตรูที่ถูกเจ้า Aqox เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษอยู่ที่ สอง แต้มนั่นเองนะครับความสามารถถัดมาคือความสามารถ Block Poison หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับถัดมานะครับคือความสามารถ Block Bleed หรือว่าความสามารถในการป้องกันสถานะเกิดบาดแผลหรือว่าเลือดไหลเนี่ยนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Wing Shredder หรือว่าความสามารถในการตัดปีกของศัตรูที่เราเนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่เข้าไปนั่นเองนะครับโดยศัตรูนะครับที่โดนเจ้า Aqox เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่เข้าไปเนี่ยนะครับจะติดสถานะ Wing Shredder แล้วก็จะไม่สามารถนะครับใช้ปีกในการบินได้ชั่วคราวนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Aqox นะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Grab นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการคาบศัตรูเอาไว้ที่ปากนะครับความสามารถที่สองคือความสามารถ Dart นะครับหรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวในน้ำนะความสามารถที่สามคือความสามารถ Water Gale นะครับหรือว่าความสามารถในการสร้างน้ำวนนั่นเองนะครับโดยศัตรูนะครับที่ติดอยู่ในสถานะวนของเราเนี่ยนะครับจะโดน slow นะครับหรือว่าสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ช้านั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายเลย คือความสามารถ Water Breath นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นความสามารถในการปล่อยลมหายใจแห่งวารีออกไปนั่นเองนะครับก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะต่างๆไปนั่นเองนะและนี่ก็เป็นความสามารถของเจ้า Aqox นะครับหรือว่าเจ้า Aqoxturumox ที่เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น Creature นะครับที่อยู่ในประเภท Herbivore หรือว่าเป็นตัวกินพืชนะแต่ว่าเป็น Creature ที่มีความสามารถเนี่ยที่เหมือนกับ Creature ประเภท Carnivore หรือว่าประเภทกินเนื้อเลยนั่นเองนะครับไม่รู้นะครับว่าเขาใส่ความสามารถประเภทการโจมตีให้เจ้า Aqoxturumox เนี่ยนะครับมามากขนาดนี้ทำไมนะเพราะว่ามันเป็น Creature ประเภท Herbivore นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าคอนเซปต์ของเจ้า Aqoxturumox เนี่ยนะครับมันเป็น Creature ประเภท Herbivore ก็จริงนะแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับขึ้นมาให้มันเป็น Creature ที่เก่งทางด้านการ พี วี พี หรือว่าการต่อสู้พอสมควรเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Aqox เนี่ยถือว่าเป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่ดูดุดันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าจะสร้างให้ไปแนวแบบเล่น friendly อะไรทำนองนี้เนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับเจ้า Aqox เท่าไหร่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็เลยทำให้เจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันเป็น Creature ที่กินพืชนะครับแต่ว่ามีความสามารถนะครับแล้วก็เก่งกาจนะครับทางด้านการต่อสู้เป็นพิเศษนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะผมคิดว่าเจ้า Aqox เนี่ยนะครับมันเป็น Creature ที่เล่นง่ายมากๆนะครับเหมาะกับทางผู้เล่นเก่านะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่เลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเล่นได้ง่ายนะครับทางด้านการเป็นอยู่นะครับการกินการอยู่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่า ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามีใครมาคุกคามเมื่อไหร่หรือว่าต้องการที่จะเปิดโหมด พี วี พี เปิดโหมดเกรี้ยวกราดเนี่ยนะครับเจ้า Aqox เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมที่จะทำการโจมตีหรือว่าจู่โจมศัตรูได้ทุกเมื่อเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะผมมองว่าเจ้า Aqox เนี่ยเป็น creature ที่น่าจะได้รับความนิยมนะครับในการหยิบมาเล่นเนี่ยนะครับเป็นอันดับต้นๆของเกมอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยครับที่กำลังมองหา creature ประเภท aquatic หรือว่าตัวที่เล่นใต้น้ำเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะไปเกยตื้นหรือว่าอยู่บนบกได้ระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะแนะนำเจ้า Aqox เป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็นะครับลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่นะครับอยากที่จะครอบครองสปีชีส์ของเจ้า Aqox เนี่ยนะครับก็ลองไปทำภารกิจนะครับหรือว่า Monthly Mission กันได้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ขี้เกียจทำภารกิจนะก็นะครับอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้าไปที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆหากมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเจ้า Aqox เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ